ไป หนึ่ง สอง สามมาจะลง เจ็ดแล้ว ห้า หก เจ็ด อีกเที่ยว เอามาบนมาบน หนึ่ง หนึ่งสอง สามแล้วให้สุดสี่ ห้า หก เจ็ด เฉพาะข้างหน้ายกสะโพกวาดแขนมา หนึ่ง เร็ว สองวาดแขนให้สุด สี่ ห้า หก เจ็ด วีคอร์ด เยอะๆหนึ่ง สองแล้ว ยกขึ้น แขนสุดสาม สี่ ห้า หก เจ็ด double knee เยี่ยมมากยกเข่าขึ้นปลายเท้าแตะ ล็อกแขนไว้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สับข้อหน้าไปหนึ่งส้นเท้าวาง ล็อก สองค่ะยกระวังสาม สี่ ห้า หก เจ็ด double heel double kick ไป สองยังไม่ heel สมาธิใช้ได้เลยหลอกไม่ได้เลยสาม สี่ ห้า หก เจ็ด double heel นะคะส้นเท้าปลายเท้าหนึ่ง สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเตรียมข้างเดียวนะแปดครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดข้างไป ส้นเท้าปลายเท้า หนิงเท่าไหร่นะ หกแล้วเจ็ด อ้าวไปเวียง ย่อลงเล็กน้อย เวียงหัวไหล่และสะโพก ห้าหกเจ็ดแปดศอกคู่ ยกขึ้นหลังตรง ศอกชิดกันหลังตรง เตรียมสี่ทิศนะห้าหกเจ็ดแปดไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเปลี่ยนข้าง ห้าส้นเท้าปลายเท้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเข้าไป ส้นเท้าออกปลายเท้าเข้านะคะ ค่อยๆฝึกห้าหกนานแล้วนะเนี่ย ตั้งแต่พระเจ้าสามหำเลยนะ เอาเวียงมาหนึ่ง สองเวียงมา สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดศอกคู่ ยกเท้าขึ้นมาสองคู่ชิดกัน เตรียม สี่ทิศต่อด้วยควงหมัดสลับเท้านะ หกเจ็ดแปดเอาไป 1 2 3 4 5 6 7 8ควงมัน โอ้โหเก่งจังเลยเสียงแล้ว ยู 5 6แล้วเอาขึ้นมา